สวัสดีครับ ผมนายเสริมสุขสุพลกำนันตำบลหนองสนมนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ต้อนรับน้องๆจากพัฒนาชุมชนอำเภอวานรนิวาสนะครับ มาเยี่ยม โครงการโคกหนองนาโมเดลของลูกบ้านนะครับ ของนางฐาปณีโพธิตการนะครับ ซึ่ง มีความตั้งใจที่อยากจะทำนะครับ
โทษทีโทษที เพิ่งมาพาหมาไปหาหมอ รถทับ เชิญค่ะ ดิฉันฐาปณีโพธิตการนะคะ ก็คือได้สนใจเกี่ยวกับการทำโคกหนองนา เพราะว่าหนึ่งเราดูพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยมันเหมาะที่จะกักเก็บน้ำได้ จากการที่เราได้มาอยู่ที่เนี่ย2-3 ปีเนี่ยเราเห็นปัญหาก็คือมีทั้งน้ำท่วม และก็น้ำแล้งในเวลาเดียวกัน ก็เลยเอาทฤษฎีของในหลวงนะคะ ก็คือการขุดโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ขึ้นมา ค่ะ ก็อันโคกหนองนาในฉบับของหนูนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นพื้นที่ 30 30 30 แล้วก็ 10 นะคะ พื้นที่แรกก็คือในส่วนของน้ำนะคะ 30% นะคะ และพื้นที่ต่อไปก็คือในส่วนของข้าวนะคะอีก 30% นะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่พืชผักผลไม้อีก 30 นะคะ และอีก 10% ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ พืชผักสวนครัว หรือเรียกว่าตู้เย็นข้างบ้านได้ผลผลิตออกมาโดยการที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี เราผ่านการกระบวนการหมักของเราเอง ก็คือมีเป็นพวกมูลสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยเราก็นำมาหมักเอง แล้วเราก็มานำมาปรุงดินอาจผักอาจจะไม่สวยเหมือนกับที่เราใช้ยาเคมี แต่ว่าเราก็มีความภาคภูมิใจว่าเราได้กินผักปลอดสารพิษที่แน่นอน ปลูกใส่กระถางหนึ่งเราควบคุมวัชพืชได้ ควบคุมแมลงได้ แล้วเราก็สามารถปรุงดินได้ด้วยการใช้ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยพืชสด แล้วเวลาที่เรามีหญ้าหรือว่าวัชพืชอะไรต่างๆ เราก็สามารถใช้เวลาว่างในการเดินถอนหญ้าออกได้ง่าย ค่ะ
จะย้ายก็ได้เห็นไหม
สามารถย้ายได้ด้วยค่ะ
<laughs> ย้าย location ก็ได้สวยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วบางทีเนี่ยมีเพื่อนๆมาดูงานว่าเนี่ยขายได้ไหมอยากได้กระถางเนี้ย เราไม่ขายคุณหากระถางมาเปลี่ยนเรายกกระถางใหม่ให้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อ5 บาท 10 บาทรวมกันหลายๆวันหลายๆเดือนมันก็เป็นเงินหลายร้อยเพราะฉะนั้นพอเรามีการทำงานพวกนี้เข้ามาปุ๊บเราก็ลดรายจ่ายภายในครัวเรือน
ทำนานหรือยังคะพี่ตรงนี้
ตัวนี้ทำตั้งแต่เดือนมิถุนาค่ะ
ปีนี้
ปีนี้ ก็จะมีหมูมีปลามีไก่ไข่มีไก่พื้นบ้านแล้วก็มีกุ้งฝอยแล้วก็มีเพิ่มในส่วนของหอยพื้นบ้านเข้ามาด้วยนะคะ เราจะสร้างคลังอาหาร
สร้างคลังอาหารนะคะ
สร้างคลังอาหารให้กับ ครอบครัวเราหนึ่งเราจะได้ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนแล้วก็เวลาที่เพื่อนๆมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นเป็นตัวอย่างเขาก็อยากนำกลับไปทำต่อในพื้นที่ของตัวเองค่ะ
โอเค อืม
ผมเห็นอยู่กระชังด้านบนก็มีแหนแดงตัวนี้
ใช่ค่ะใช่อันนั้นก็เพาะแหนแดงเหมือนกันเพาะเลี้ยงแหนแดงเพื่อที่จะไว้ลงนาปีถัดไป
เลี้ยงอะไรไหมครับ ข้าวแหนแดง
อืมอืม
คือพอเราดำปักข้าวดำเรียบร้อยพอข้าวเริ่มติดนะคะเราเอาแหนแดงพอมันเริ่มแตกกอปุ๊บเราเอาแหนแดงหว่านลงไปแต่ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยหมักของเราด้วยนะคะ แล้วแหนแดงตัวนี้ก็จะเป็นไปเพิ่มไนโตรเจนให้กับต้นข้าวโดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรีย แล้วพอสมมุติว่าน้ำแห้งผ่านไปปุ๊บแหนแดงตัวเนี้ยมันจะไปคลุมดินโดยที่เราไม่ต้องสูบน้ำใส่อีกเราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ น้ำแห้งหรือว่าน้ำแล้ง คือเราไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่เรา <coughs> ใช้แบบ ใช้ความรู้สึกทางใจเนาะมีอะไรก็แบ่งปันกันนะ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ที่ของพี่ฐาปณีย์ โพธิประการ
ใช่ค่ะโพธิประการ แต่ว่าไม่ใช่ถาปณีเอียนสีไทยช่อง 3
ไม่ใช่นะครับ
ถ่ายเอฟเฟกต์เข้าไป เปิดตัวท่านกำนัน
นี่บ่อกุ้ง
ทำไมพี่ปูรู้ว่ามันคือ
เออ
มาดูหมูกินฟางนี่
กุ้งเหรอ
เป็นบ่อกุ้งที่ไม่มีกุ้ง บ่อกุ้งที่ไม่มีกุ้ง
นี่บ่อกุ้ง
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาทำ mission กันจะไปเชิญหัวหน้ามาเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ให้เรานะ
3 อย่างนี่ คนที่ทำเกษตรอินทรีย์ต้องเลี้ยงไว้เลยหมูหัวงัวใบไก่ผล
หมูหัวงัวใบไก่
หมูหัว
หมูหัวมัวใบไก่มิน
วัวใบไก่ ไม่ใช่ไก่บิน ไก่ขน
ไก่ผล
ไก่ผลเออไก่ผลหมูหัววัวใบไก่ผล
ไม่ใช่มันต้องเร็วกว่านี้
เอาตลกไม่ได้เอา
เออ
นี่แหละตลกสุดแล้ว
ต้องไม่ต้องมาจริง
ตลกสุดแล้วก็แค่นี้แหละเป็นสายสวยไม่ใช่สายฮา
ว่าหัวหน้าบอกให้เอาคลิปฮา
พอเลยเออ
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน